แฟนมาร์คมาเกซต้องอยากได้ italjet dragster Gresini Racing Limited Edition พิเศษเอาใจเหล่าสาวกมาเกซที่มีเพียงแค่ ห้าสิบ คันบนโลกใบนี้ รถมอไซค์ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือ italjet dragster สามร้อย Gresini Limited Edition เป็นรถรุ่นพิเศษของทางค่าย Unique Scooter Italy ที่เขาทำลวดลายแบบเดียวกับตัวแข่ง Desmosedici จี พี ยี่สิบสาม ของทีม gresini Racing หรือว่าง่ายๆก็คือตัวแข่งของ มาร์เกซ อย่างไรก็ดีเราต้องกล่าวแสดงความเสียใจกับคนที่สนใจในรถคันนี้ก่อนครับว่า อย่างที่บอกไปมันมีเพียงแค่ ห้าสิบ คันทั่วโลก และขายหมดเกลี้ยงก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเสียอีกสำหรับ dragster สามร้อย Gresini Racing Limited Edition ก็อย่างที่บอกนะครับว่าพื้นฐานเขาเอามาจากตัว dragster สามร้อย ที่มีวางจำหน่ายในบ้านเรา แต่ว่ารถคันนี้เขาจะมากับของแต่งพรีเมียม โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เลขประจำตัวบนรถที่จะบ่งบอกความ limited ไม่ซ้ำกันครับ รันเลขตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง ห้าสิบ ระบบกันสะเทือนที่เขาใช้ของ เออริน ท่อไอเสียจาก Akrapovic เบาะท้ายถูกปิดด้วยตูดมด ซึ่งจะมาพร้อมกับชุด winglet ในสไตล์ของตัวแข่ง MotoGP มีโลโก้โฮโลแกรมของ Gresini เพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นผลิตภัณฑ์แท้ที่ได้รับการรับรองมาจากทีม gresini Racing แล้วก็ MotoGP ด้านของค่าตัว dragster สามร้อย gresini Racing Limited Edition จะเคาะที่ยุโรปคือ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร คิดเป็นค่าตัวในไทยก็จะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ราคาจำหน่ายในไทยผ่านตัวแทนจะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น ตามที่ได้บอกไปแล้วนะครับว่ารถคันนี้มีเพียง ห้าสิบ คันขายหมดเกลี้ยงไปแล้วสำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในการจองรถ limited รุ่นนี้ครับ ทาง italjet บอกว่าไม่ต้องเสียใจไป เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะมีลวดลายของสีสันทีม Gresini ลงในรุ่นปกติทั้งขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อย ไปจนถึง สามร้อย ซีซี เพียงแต่จะไม่มีอุปกรณ์ตกแต่งเสริม ก็ยังถือว่าดีครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบในพี่น้องมาเกรสเนี่ยก็ควรจะไปจัดกันเลย เพื่อคุณจะได้เตรียมรถให้เขาเซ็นกันได้ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปลองเช็คติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีแผนนำลาย Gresini นี้เข้ามาวางจำหน่ายเมื่อไหร่ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ